เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในช่อง Game ออฟ ทอย ด้วยครับอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับผมตอนนี้วันนี้ครับผมจะมาพูดถึง Junimos Hut นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์อันนี้ครับ ผมจะอธิบายให้หมดเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่ทุกคนควรรู้นะครับมันไม่ได้มีแค่ว่าเฮ้ยมันช่วยเก็บต้นเก็บของผลผลิตให้อย่างที่เราเห็นนะครับท่านผู้ชมมันมีมากกว่านี้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นว่านะครับผมเอา นี่ครับ emerald นะครับสีเขียวนะครับเอามาวางไว้ตรง ที่เก็บของของ juminos นะครับ Junimos นะครับไว้อันแรกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่านะครับตัว juminos เนี่ยจะมีสีเขียวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมี3ตัวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมน่าจะอยู่ข้างในนี้โอเค เนี่ยมันจะมีสีเขียวแล้วมันก็จะเก็บของเก็บข้าวโพดเราไปเรื่อยๆอย่างอันนี้ครับผมใส่ aquamarine เข้าไปนะครับสีก็จะกลายเป็นสีฟ้าๆนะท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นสีฟ้าแต่ว่าถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับต้องรอไปวันพรุ่งนี้นะมันถึงจะเปลี่ยนนะครับแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บ ของให้เรานะครับแล้วพื้นที่นะครับที่เขาจะเก็บนะครับ จะห่างจากตรงกลางครับที่ช่องที่เขาเนี่ยที่เขาออกมาตรงกลางตรงนี้ครับ ไป17 คูณ 17นะครับก็คือด้านข้าง ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ17 คูณ 17 ตารางครับคือเขาจะสามารถเก็บได้แล้วเขาก็จะเก็บพวกแบบ พวกต้นชาอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เก็บพวกพืชผักอะไรครับทั้งหมดเลยนะครับในบริเวณที่เขา17นะครับท่านผู้ชมก็แนะนำให้วาง Juminos Hut เนี่ยไว้ตรงกลางนะครับไว้ตรงกลางของสวนที่เราปลูกนะครับเขาจะเก็บให้หมดเลยแล้วเขาจะเริ่มเก็บตั้งแต่6 โมงเช้านะครับไปจนถึงนะครับ1 ทุ่มนะครับของตอนเย็นนะครับผมนะ ก็จะทำให้เราแบบเขาก็จะเก็บไปเรื่อยแต่ถ้าเรานอนก่อนเนี่ย juminos ก็จะหยุดเก็บนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า juminos เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็จำได้ไม่หมดนะครับเป็นจำได้คร่าวๆนะครับ Juminos Hut เนี่ยครับก็สามารถซื้อได้จากหลังจากทำ quest Dark Talisman นะครับที่ พอเราทำ quest Dark Talisman เสร็จปุ๊บเราให้ไปหา wizard เขาจะมี เป็นเหมือนแบบโต๊ะขึ้นมานะครับเป็นเหมือนโต๊ะแบบให้เรากดเข้าไปแล้วมันก็จะมีให้ซื้อนะท่านผู้ชม ก็จะใช้นะครับใช้เงิน200 บาทเอ้ย20,000นะครับแล้วก็หิน200 starfruit 9อันแล้วก็ไฟเบอร์อีก100อันนะพื้นที่ใช้3 คูณ 2นะครับ ผมแล้วก็นะครับ มันก็จะเก็บของมันไปเรื่อยๆนะครับนะครับแล้วก็มันจะมีเนี่ยครับเขาจะบอกว่าทุกเช้าครับมันจะออกมาแล้วก็ area ที่มันจะไปถึงเนี่ยตั้งแต่ประตูทางออกนะครับ17 คูณ 17นะครับพื้นที่ โดยพื้นที่3 คูณ 2ก็คือ6เท่ากับว่า17 คูณ 17ได้289นะท่านผู้ชมนะครับแล้วมันจะไปลบกับ6นะครับก็จะเหลือแค่283นะท่านผู้ชมนะครับที่เป็นพื้นที่ในการที่เราจะ ทำสวน ที่เราจะปลูกตัวนั้นแล้วก็283อันนี้ก็จะถูกเก็บได้ทั้งวันเลยถ้าเราไม่ได้นอนแล้วก่อนที่1 ทุ่มที่เขาจะเก็บหมดนะครับท่านผู้ชมนะแล้วมันจะมีข้อเสียอยู่บางอันนะท่านผู้ชมนะครับก็คือฝนตกนะครับฝนตก juminos เนี่ยจะไม่ออกมาเก็บนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องไปเก็บเองนะครับถ้าฝนตกนะครับ แล้วก็เป็นช่วง festival ช่วงแบบมีแบบงานเทศกาลอะไรเงี้ย juminos ก็จะไม่เก็บด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วมันจะมีสัญลักษณ์นี้ครับก็คือด้านซ้ายเนี่ยคือให้ juminos เนี่ยเก็บปกติแต่ถ้าด้านขวาเนี่ยคือกดกากบาททิ้งไว้กดกากบาทแตะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ juminos ก็จะหยุดเก็บนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับถ้าเราไปแตะด้านขวาตรงนี้นะด้านขวาตรงบนมุมนะมันก็จะหยุดนะครับแต่ว่านี้ปล่อยมาเขาจะเก็บปกตินะครับท่านผู้ชม แล้วพอเก็บปุ๊บเขาจะมากดเข้าไปดูนี้เขาก็จะมาวางเรียงไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะต่อไปเราไปดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ก็นะครับ ฝนตกไม่อันนี้ปึ๊บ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 นะครับการกดปุ่มเรียบร้อยครับ แต่ข้อเสียอีกอันนึงนะครับสำหรับถ้าสมมติตัวละครเนี่ย ประสบการณ์เนี่ยยังไม่ถึงนะครับยังไม่เต็มเนี่ยก็คือจะไม่ได้ EXP ใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียแต่ว่าถ้า EXP level 10 แล้วตันอะไรเงี้ยครับของ Forage ตันแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรครับก็ปกติได้เลยครับ แล้ว juminos เนี่ยนอกจากเขาจะคือต้นไหนที่บริเวณไหนที่เราไปไม่ถึงอย่างเช่นแบบมัน obstruct แบบมันติดนะครับก็คือมันมีแบบ ตำแหน่งที่เราเข้าไม่ถึงเนี่ย juminos เนี่ยจะเข้าไปถึงทุกตำแหน่งนะท่านผู้ชมคือเขาจะเดินเข้าไปได้ทุกตำแหน่งที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงได้ด้วยนะครับอย่างเช่นในต้นองุ่นบางทีมันจะเป็นแบบขวางขวางกันหรือว่าต้น hop อะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมนะก็จะมีประโยชน์ในส่วนนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ ก็เราก็สามารถสร้าง Juminos Hut เนี่ยได้กี่อันก็ได้ครับไม่มีจำกัดจำนวนนะครับ แล้วก็นะครับมันก็จะมีนั่นแหละครับการเปลี่ยนสีของ juminos นะครับแล้วก็แต่ละฤดู juminos Hut เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนะครับตามผู้ชมตามฤดูกาลนะครับอย่างเช่นสปริงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ summer ก็จะเป็นเขียวเข้มนะครับแล้วก็ fall ก็จะเป็น สี ออกสีแดงๆนิดนึงครับแล้วก็ถ้าเป็นฤดู winter ก็ juminos ก็จะไม่เก็บผลผลิตให้เราเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะก็ต้องไปเก็บเองครับถ้าจะปลูกแบบ ส่วน wild seed juminos ก็ไม่เก็บนะท่านผู้ชมนะเท่าที่ผมอ่านนะครับเนี่ย juminos not collect นะครับ crop grown from wild seed นะท่านผู้ชมก็ต้องเก็บเองเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ เท่านี้ก็มีแค่นี้เองครับท่านผู้ชมแล้วก็ juminos เนี่ยเท่ากับว่าคุณมีกล่องเก็บของเพิ่มอีก36ช่องนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนกับว่าเรามีกล่องอยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชมนะถ้ามันเต็มถ้าสมมติแบบตรงเนี้ยที่เก็บผลไม้ของทุกอย่างเนี่ยมันเต็มหมดแล้วนะท่านผู้ชม juminos เขาจะไม่เก็บนะมันจะตก คือเขาจะเก็บแหละแต่ว่าเขาจะไม่ได้เอามาเข้ามาในนี้มันจะตกอยู่ด้านล่างแล้วก็ต้องเดินเข้าไปหยิบเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับที่มาก็มีแค่นี้ครับถ้าอยากหาไฟเบอร์มากๆครับผมแนะนำให้ไปที่ตรงนี้ครับใต้ silver นะครับ ใต้ silver หลังจากทำ quest อันนี้ครับมันจะมีทั้งหนอนแล้วก็มีต้นพืชแล้วก็มีสามารถตกปลาด้วยครับตรงใต้ silver นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตามมาเลยครับถ้าสมมติไฟเบอร์ไม่พอนะท่านผู้ชมนะตอนช่วงนี้ผมก็ยังหาไฟเบอร์อยู่นะครับตอนนี้ ได้100กว่าอันนะครับแล้วก็ใช้เงิน 20,000นะครับผู้ชมนี่ครับลงมาตามตรงนี้เลยครับหลังจากที่ทำ quest talisman จบแล้วครับนะท่านผู้ชมเนี่ยครับไฟเบอร์มันก็จะลองนอนรออยู่ตรงนี้ครับ ส่วน quest แหวนนะครับเดี๋ยวส่วน item แหวนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปถัดไปนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ต้องรอก่อนนะครับผมกำลังหาข้อมูลอยู่ครับเพราะบางอันมันยัง stack กับ stack ไม่ได้นะครับเหมือนแบบว่าบางอันสามารถใส่2วงแล้วมันมีผลกับบางอันใส่2วงแล้วมันไม่มีผลนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิป juminos เนี่ยก็ฝากไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องเกมทอยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ